นักร้องนักแสดงขวัญใจวัยรุ่น แพรวาณิชาภัทร ฉัตรชัยพลรัตน์ได้ออกมาเล่าประสบการณ์สุดช็อกผ่านรายการว่า ที่บ้านมีเรื่องหนี้ติดอยู่ 200 ล้านเกือบล้มละลาย ทั้งยังมีปากเสียงกับแม่ถึงขั้นจะตัดขาดแม่ลูก นอกจากนี้ยังมีอาการไม่สบาย จนถึงขั้นอยากจากโลกนี้ไปอีกด้วย โดยเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นสมัยที่แพรวาอายุ 22 ปี ครอบครัวฝั่งคุณพ่อเป็นระบบกงสี วันหนึ่งได้รู้ว่าที่บ้านติดหนี้เยอะมาก จนไม่สามารถชำระได้แล้ว แม่ก็มาพูดว่าที่บ้านเราลำบากนะ เราติดหนี้อยู่นะ ตอนนั้นเราก็ทำงานในวงการแล้ว เรามั่นหน้ามากเลย เลยถามว่าติดเท่าไหร่เดี๋ยวหนูทำงานใช้ให้เลย แม่ก็บอกว่า 200 ล้าน เธอเลยบอกว่าเธอไม่ไหว ถ้าเราไม่จ่ายเราจะโดนฟ้องล้มละลาย แม่ก็บอกให้เราเตรียมตัวขึ้นเป็นผู้นำครอบครัว ผ่านไป2 ปีก็มีวันที่มีปากเสียงกับแม่หนักมาก เหมือนระเบิดเวลาออกมา ว่าฉันไม่สบาย มันมาแล้ว มันแสดงอาการ หนูร้องไห้แล้วหยุดไม่ได้ มันเหมือนรู้สึกว่าโลกนี้ไม่มีที่ยืนให้เรา เรามันคนอกตัญญูไร้ค่า เราเลยอยากจากไป ก็มีปากเสียงกับแม่จนเกือบจะตัดแม่ลูกกันเลย อาการมันแย่ขึ้นมา หนูก็พยายามที่จะปรับตัวตรงนี้ เข้าใจเหตุผลว่าทุกอย่างคืออะไร แม่ทำแบบนี้เพราะหวังดี แต่เพียงแค่ว่าเราไม่สามารถอยู่กับความรู้สึกตรงนี้ได้ มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ สุดท้ายก็เลยยอมไปโรงพยาบาลเพื่อรักษาค่ะ จนสุดท้ายก็สามารถกลับมาคุยกับแม่ได้ ความสัมพันธ์ก็ดีขึ้น ตอนนี้สามารถคุยกันได้ทุกเรื่องค่ะ